สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง Hokkaido Family อีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาตามติดชีวิตชาวสวนฮอกไกโดนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะ พ่อบ้านเขามีวิธีการพ่นปุ๋ยพ่นยา กันยังไง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้จะทำอะไรคะ วันนี้จะทำอะไรคะ
あ、何
วันนี้จะทำอะไรคะ
なんだ
<laughs> 何をすんの？
なんだどうしようかな。うん、もう、
包丁？何の包丁？
ビート、
ビート？薬？
薬。
うん。どんな薬なの？
葉っぱ病っていうのを防ぐ薬。
葉っぱ病？
葉っぱ病。
<laughs> いやんわ。
ส่วนนี้นะคะก็เป็นยาที่พ่อบ้านจะเอาไปพ่นนะคะ อ่านว่าขับปาชิงเหรอ ใช่ไหม ตอนนี้ก็กำลังเป็นขั้นตอนการเตรียมยานะคะ เพื่อที่จะเอาไปผสมกับน้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นถังใส่ยานะคะ ถ้าเป็นเครื่องก่อนเนี่ย ถังใส่ยามันจะอยู่ข้างบนต้องปีนขึ้นไปใส่ข้างบน แต่ทีนี้เนี่ย เครื่องนี้เราเพิ่งซื้อมาเมื่อตอนต้นปีมันก็เลยง่ายขึ้นมานะคะ เป็นแบบใหม่นะคะ
มาแล้ว พ่อบ้านเรากำลังจะมาฉีดปุ๋ยแล้วนะคะ โอ้โห โอ้โห ยาวมาก อ๋อ อันนี้ฉีดแค่ฝั่งเดียวก่อน ต้องฉีดจากฝั่งนู้นดิ เสียงเครื่องดังมากเลยนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงแม่ไหมอะโอ้ เอาแล้ว นี่นะคะ ก็อันนู้นรถใครตัดหญ้าอยู่ไม่รู้ อ๋อ รถเพื่อนบ้านตัดหญ้าอยู่นะคะ อีกคันนึง อ๋อ อันนี้เขาเปิดอีกฝั่งนึงแล้ว เอาไป โอ้โห แบบนี้ฉีดแป๊บเดียวก็เสร็จเนาะ นี่ พาน้องมาด้วย น้องกำลัง อุ๊ย หลับอยู่ หลับอยู่นะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ที่คุณพ่อบ้านเขากำลังทำการพ่นยาอยู่นะคะ ก็คือเขาเรียกว่า คือภาษาญี่ปุ่นเขาก็จะเรียกว่าบีโตะนะคะ ก็คือไปค้นหาดูใน Google เขาก็บอกว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็เรียกบีทนะคะ เป็นหัว มันจะเป็นหัวข้างล่างที่อยู่ใต้ดินนะคะ เวลามันออกมา มันก็ออกเป็นหัว แล้วก็เขาจะเอาหัวเนี้ยค่ะ ไปสกัดเป็นน้ำตาล บ้านเราก็ใช้กินอยู่ประจำนะคะ มันก็จะความหวานมันก็จะน้อยกว่าน้ำตาลขาวนะคะ รู้สึกว่าบีทอันนี้ที่เมืองไทยไม่น่าจะมีปลูกนะคะ มันเป็นผักที่มาจาก น่าจะเกิดจากทวีปยุโรปนะคะ จากที่ค้นดูนะ ไม่ได้คิดเองนะอันเนี้ย <laughs> นี่ดูนะคะ นี่เลี้ยวขนาดไหน ขับรถตามเลยทีเดียวนะคะคุณ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่แน่ใจจะพ่นอาจจะ2ที่หรือ3ที่เนี่ยค่ะ ก็เป็นต้นเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะ เป็นต้นบีทเหมือนเดิมนะคะ แต่จุดนี้เนี่ย ที่ดินของเราเนี่ยมันจะอยู่เป็น มันจะมีลักษณะเป็นเนินนะคะ ไม่รู้เรียกอะไร เรียกภูเขาหรือเรียกเนิน เรียกเนินแล้วกัน เพราะมันก็ไม่ได้ว่าสูงมากนะ นี่ ให้ดูบรรยากาศ ฝั่งนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ เป็น นั่นแหละเก อะไรนะ โคมูงีอะไรอ่ะ <laughs> ข้าวสาลี อยู่ดีๆก็ลืม นี่กำลังเหลือง นี่ ลักษณะข้าวสาลีเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ มันเหลืออีกนิดนึง เดี๋ยวถ้าแดดออกดีมันก็จะเหลืองอร่าม มันก็จะได้เก็บแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ จุดที่เราใช้งานก็คือนี่นะคะ เป็นหัวมันข้างล่างนะคะ นี่หัวมันจะอยู่ใต้ดินนะคะ ก็หัวมันจะอยู่ใต้ดินนะคะ ก็เวลาถอนออกมาก็เขาส่งโรงงานเลยนะคะ ส่งโรงงานโดยตรงแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปสกัดเป็นน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะก็ยังไงก็ขอจบคลิปรีวิวการพ่นปุ๋ยพ่นยานะคะของชาวฮอกไกโดเรานะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆสนใจหรือว่าอยากจะชมคลิปเกี่ยวกับวิถีเกษตรอะไรบ้างยังไงก็คอมเมนต์มาข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปกับวิวสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ